ต่อมาก็จะเป็นงูนะคะ สวบสวบเสียงเลื้อยผ่าน อย่าอาจหาญเข้ามาใกล้ เด็กๆรีบหลบไป ฉันยังไม่อยากฉกเธอค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้ มืดตึ๊ดตื๋อนะคะ มีเด็กคนไหนเนี่ยกลัวความมืดบ้างไหม เรามาดูกันค่ะว่าความมืดน่ากลัวอย่างที่คิดหรือเปล่า แล้วมีสัตว์ตัวไหนนะคะ หากินกลางคืนบ้าง บางตัวเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบางตัวก็มีพิษร้ายแรงค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับหนังสือมืดตึ๊ดตื๋อรอบรู้สัตว์กลางคืนนะคะ เป็นหนังสือคำคล้องจองที่สนุกมากๆเลยค่ะ มาดูกันเลย
ตึ๊ดตื๋อมืดตึ๊ดตื๋อเสียงฮือฮือป๋องกลัวผี ความมืดมาทุกทีในห้องนี้ตอนกลางคืน เริ่มเรื่องจากเด็กชายที่ชื่อว่าป๋องนะคะ ที่เขากลัวความมืดค่ะ
คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็มาบอกว่านะคะ ไม่ต้องกลัวไปหรอกเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนะคะว่าเสียงหรือว่าสัตว์ในกลางคืนเนี่ยมีอะไรบ้าง เขาก็จะพาไปดูทีละตัวเลยค่ะ จู้จู้เสียงฉันทักเจอบ่อยนักตามหลอดไฟ กินแมลงอิ่มกว่าใครตัวเล็กใหญ่อร่อยดี อย่างนี้นะคะ ก็จะมีหน้าแรกก็จะเป็นจิ้งจกกับตุ๊กแกค่ะ เป็นสัตว์ที่เด็กๆสามารถเจอได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นจักจั่นนะคะ ว่ามันมีเสียงตีปีกอย่างไรค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นค้างคาวค่ะ ก็จะมีค้างคาวตัวนี้กำลังกินผลไม้อยู่นะคะ ก็คือค้างคาวเนี่ยตรงนี้เขาก็จะบอกว่ามีพันธุ์ที่กินผลไม้แล้วก็พันธุ์ที่กินแมลงด้วยค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นงูนะคะ สวบสวบเสียงเลื้อยผ่าน อย่าอาจหาญเข้ามาใกล้ เด็กๆรีบหลบไป ฉันยังไม่อยากฉกเธอค่ะ ก็มีงูหลายประเภทเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนกแสกค่ะ ฉันคอยไล่กินหนูปราบศัตรูกวนชาวไร่ พืชผลล้วนปลอดภัยเพราะว่าได้ฉันดูแล ตรงนี้ก็จะสอนเด็กๆนะคะ ถึงเรื่องของกลางวันกลางคืน พระอาทิตย์โลกแล้วก็พระจันทร์ค่ะ สุดท้ายป๋องก็รู้ความมืดอยู่คู่กับเรา แดดร้อนกลายเป็นเงาเพื่อนของเรามิห่างไกลค่ะ แล้วก็มารู้จักเพื่อนๆกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย เก็กโก้จิ้งจกนะคะ คริกเก็ตจิ้งหรีด cicada จักจั่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีงูเขียวหางไหม้งูสามเหลี่ยมค่ะ ตะขาบ หนูนะคะ ล้วนเป็นสัตว์กลางคืนทั้งนั้น แล้วก็จะมีความรู้รอบตัวนะคะ ทำไมพวกเธอถึงมีดวงตากลมโต หรือว่าใครบ้างอาศัยอยู่ในความมืดแม้ในเวลากลางวันนะคะ ก็จะมีตัว ตุ่น นะคะ ตัวอ้น หนอนด้วงแบบ แล้วโทรโกไบต์คืออะไรนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในถ้ำมืดโดยตัดขาดจากโลกภายนอกนั่นเองค่ะ แล้วก็มีความรู้รอบตัวเกี่ยวกับแสงสีเขียวเวลากลางคืนนะคะ เป็นพวกแมลงต่างๆ หรือว่าเป็นปลาน้ำลึกอย่างเช่นปลาแองเกิลนะคะ หรือว่าปลาไวเปอร์ที่สามารถเรืองแสงได้แบบข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเกมค่ะ ช่วยหาเพื่อนๆที่ออกหากินในเวลากลางคืนให้หน่อยนะคะ บอกใบ้นิดนึงว่ามีทั้งหมด สิบสี่ ตัว แล้วก็ช่วยต่อเติมดวงตานะคะ เด็กๆชอบสัตว์อะไรก็วาดได้เลยค่ะ จบแล้วค่ะ ราคาด้านหลังนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ จากสำนักพิมพ์นามีบุ๊กนะคะ เป็นเรื่องของธรรมชาติรอบตัว สิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจหนังสือเล่มนี้สามารถคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ